อนาคามีที่บอกว่า อาคามีเป็นผู้ มาเกิดนี่อะเนี่ยแปลว่าไม่อยู่แล้ว คือบุคคลเหล่านี้จะไม่กลับมาเกิดในครรภ์อีกแล้ว
นะครับก็เป็นข้อมูลชัดๆนะครับจากคนที่มีความรู้มีภูมินะมีภูมิของจริง
อืม อืม อ่า อ่าชาวพุทธเองเนี่ยก็มีการไปตั้งคำถามว่าอะไรเนี่ยจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมีอยู่จริงรวมถึงตัวพระพุทธเจ้าเองด้วยสืบเสาะเจาะข่าวครับผู้ชมยังตามกันต่อคือวันนี้เนี่ยก็ มาในเชิงความรู้แล้วกันน้องอาร์มเพราะเราเนี่ยได้ไปคุยกับพระระดับสูงเกี่ยวกับที่เขาเนี่ย
อ่า
เรียนรู้ในเรื่องของพระไตรปิฎกต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านพระมหาวัฒนาคือท่านเนี่ยก็โอ้โหให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกวิปัสสนากรรมฐานคืออะไรอาเนญชาสมาธิคืออะไรรวมทั้งมีการเล่าเรื่องราวเรื่องที่มีการบันทึกพระไตรปิฎก ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมันถูกตั้งคำถามคุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าบางทีเนี่ย
อืม
ชาวพุทธเองเนี่ยก็มีการไปตั้งคำถามว่า อะไรเนี่ยจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมีอยู่จริงรวมถึงตัวพระพุทธเจ้าเองด้วยซึ่งตรงนี้พระมหาวัฒนาเนี่ยก็มีการพูดในจุดจุดนี้นะผู้ชมบอกว่าจริงๆเนี่ยตัวหนังสือหรือการบันทึกหรือแม้แต่หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่มันพิสูจน์พบได้เนี่ยคุณผู้ชมที่ประเทศอินเดีย
อืม
มันก็ไปเจอกระดูกของพระพุทธเจ้าสุดท้ายเนี่ย เอาวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบมันก็ตรงฮะว่ากระดูกกระดูกชิ้นนี้เนี่ยก็คือของพระพุทธเจ้ารวมแม้แต่ซากของกรุงกบิลพัสที่ไปเจอที่ประเทศอินเดียเนี่ย มันก็เป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้เขาบอกเลยนะฮะต้องบอกว่านักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยน่าจะคุณคันนิงแฮมอะไรสักอย่างเนี่ยน้องอาร์มคือมีการยืนยันในเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ไว้อย่างชัดเจนทีนี้ท่านพระมหาวัฒนาเนี่ยเขาก็บอกนะว่า ตัวเลขหรือว่าอักขระที่บันทึกเนี่ย มันไม่โกหกเราก็
อืม
คือเรื่องนี้ท่านมหาวัฒนาเนี่ยก็ได้มีการพูดเรื่องนี้ไว้ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไปคุยกับพระอีกท่านหนึ่งต้องบอกอันนี้น่าสนใจมากแต่ก่อนที่เราจะไปในเรื่องของท่านเนี่ยไปเรื่องของอีซอสักนิดนึงคือจริงๆก็ไม่ได้ยืนยันนะผู้ชมว่าเรื่องที่มันที่อีซอเอามาแฉเนี่ย
อืม อืม
มันถูกหรือผิดแต่ต้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้อีซอได้มีการเปิดเผยแชทแม่นกเราไม่คงไปลงลงรายละเอียดเพราะต้องบอกว่า
อืม
ไอ้ตัวแชทเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
อืม
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาก็ผิดถูกยังไงเนี่ยก็ว่ากันไปคงไม่ไปลงลึกรายละเอียดแต่ล่าสุดเนี่ยอีซอเอาอีกคุณผู้ชมปรากฏว่ามีการโพสต์นะน้องอาร์มบอกว่า รายชื่อแอดมินนิรมิตเทวาจุติแต่ละคนเนี่ย ถูกแบ่งหน้าที่ชัดเจนใครอยู่ที่ไหนทำหน้าที่อะไรบ้างประวัติเป็นมายังไงหลายคนเนี่ยต้องคดีฉ้อโกงเลยนะคุณผู้ชม
อืม
บางคนเนี่ยมีคดีติดตัวบ้างก็เป็นเท้าแชร์เจ้ามือหวยประวัติเนี่ยไม่ได้สวยงามซึ่งมีข้อมูลเนี่ยครบทั้งหกสิบหกคนจะเดินหน้าต่อหรือพอแค่นี้ อีฟอระวังตัวหน่อยนะเนี่ย
อืมนี่ผมสะดุดตารายชื่อนี้
อ่ะเราต้องอาร์มว่าเลย
นินิพาวันหรือนิพาอะไรสักอย่างนี่แหละนะเห็นไหมนะคือบุคคลคนนี้จะเป็นป้าๆหน่อย
ใส่แว่นไหม
ใส่แว่น
อืม
เจ้าของช่อง TikTok องครักษ์พิทักษ์ธรรมถ่ายคลิปลงโซเชียลและออกไปจัดการต่างๆในช่องของคนที่ ไม่เชื่อ
ช่องนี้มันชอบชอบชอบเอาไทยนิวของเราไปแขวนด้วยนะน้องอาม
เอาหน้าผมไปเปิด
อืม
ป้านี้เป็นคนที่เอาหน้าผมไปเปิดนะครับ ในรายการของนิรมิตนิวอะไรของคุณน่ะนะครับ
อ่ะ
คุณเอาหน้าผมไปเปิดนะ ตอนนี้มีชื่อทั้งหมดนะครับ หกสิบหก คนนะครับ
หูหน้าที่ชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนหมดว่าใครทำอะไรบ้างนะครับ หน้าที่เป็นประธานเป็นพ่ออะไรต่างๆ
อืม
มีหน้าที่เหมือนเป็นอย่างที่ผมบอกว่าเป็นเหมือน ไอ โอ
อืม
ในการเข้าไปโจมตีแอคที่ไม่เห็นด้วยนะ TikTok ผมยังโดนเลยนะครับ เข้ามาถล่มบางทีไม่มีหน้าเข้าไปดูไม่มีคลิปสักคลิป คือเป็นเหมือนสร้างขึ้นมาในการที่จะโจมตีกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ
อืม
นี่อีซอก็เปิด
ก็คือเนี่ยมันมีเป็นเป็นแม่เป็นลูกกันด้วยนะน้องอาร์มคือค่อนข้างที่จะหลากหลาย
อ่า เป็นเพื่อนเล่นกับอาจารย์น้องยังมีครับนะตำแหน่งคือเป็นเพื่อนเล่นกับอาจารย์น้องเนี่ยนะครับ
อืม ไม่ต้องพูดชื่อก็ได้น้องอาร์ม
อ่าไม่ต้องพูดชื่อ
ก็เนี่ยภาพก็คุณผู้ชมก็ไล่ดูกันไปนะก็
อืม
มีหลากหลายแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเอาจริงๆเนี่ยมันมีไม่กี่คนหรอกฮะก็คือคุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ยตามที่อีซอเนี่ยแต่ต้องบอกอีซอเนี่ยไปขุดตัวนี้มานี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ
อืม อืม
เพราะต้องบอกว่าตอนนี้เขาฟ้องด่าไทยนิวเนี่ยก็เตรียมตัวแล้วแล้วต้องบอกว่าโอ้โหแต่ละคนคือมันมันเนี่ยมันมีอีกคนหนึ่งเนี่ยคนนี้ก็คือคนที่วันนี้ทนายอนันต์ชัยเนี่ยได้ไปแจ้งความ
อืม ใช่
เนื่องจากว่าวันที่คุณผู้ชมจำวันที่ปอทวันแรกได้ไหมที่กลุ่มแอดมินอ่ะเขาได้มีการนำนำทัพกันมาที่เขาบอกประมาณหกสิบคนน่ะหกสิบเอ็ดคนเนี่ยเดินทางมาที่ปอทเนี่ยเพื่อมีการฟ้องสื่อสี่สื่อเนี่ยก็คือแอดมินครูสาวเนี่ยคือแอดมินครูสาวจริงๆเนี่ยเธอเป็นคนเก่งนะคือต้องบอกว่าเธอเนี่ยไม่ธรรมดาเป็นสาวปริญญาโทเลยนะผู้ชมแต่เธอเนี่ยหน้าที่ในกลุ่มนิรมิตเทวาจุติเนี่ยก็คือมีการนำระบบเนี่ยโซเชียลแพลตฟอร์ม
อืม
media stream ลง YouTube เว็บไซต์ Facebook คือต้องบอกว่ากลุ่มนิรมิตเทวาจุติเนี่ยมีชื่อมาได้ทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแอดมินสาวเนี่ยอยู่เบื้องหลัง
อืม
คือแกเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของโซเชียลและแม่นกเนี่ยก็ไว้ใจมากๆก็คงประมาณนี้น้องอามอย่าไปลงลึกอะไรเขามาก
อ่า อ่า
แล้วก็ไปกันต่อต้องบอกว่าหลังจากที่ผมเกริ่นไปว่าอยากไปหาความรู้เกี่ยวกับคำว่าอนาคามีที่แท้จริงเนี่ยคุณผู้ชมเราได้ไปสัมภาษณ์ท่านพระรัชตะต้องบอกว่าท่านเนี่ยมีการพูดถึงอนาคามีคุณผู้ชมเกี่ยวกับว่าอนาคามีเนี่ยจริงๆแล้วความหมายของอนาคามีเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกว่าโอ้โหทั้งท่านพระปาโมทเจ้าคุณพิพิธหรือแม้แต่พระพยอมเนี่ยเขาก็ยืนยันกันชัดเจนมาตลอดอยู่แล้วว่าอนาคามีเนี่ยคือผู้ที่จะไม่กลับมาเกิดแต่ตอนเนี้ยมันมีเรื่องราวของเด็กแปดขวบที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอนาคามีเนี่ยกลับมาเกิดทีเนี้ยพระรัชตะเนี่ยพูดเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจเหมือนกันนะน้องอาร์ม
ใช่ อืม อืมพระรชตะปิยธัมโมนะครับผู้ชมครับท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์กองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย
อืม
อภิธรรมบัณฑิต ปโทวิปัสสนาภาวนาแล้วก็บาลีพุทธโฆษนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้คุยกับพระทั้งพระมหาวัฒนานาวิกายแล้วก็พระรชตะเนี่ยต้องบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยนะท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์
อืม อืม
ท่านมีความเป็นห่วงมากนะครับว่าชาวพุทธเราศาสนาเราเนี่ยมันจะ
ใช่
ล่มสลายหรือเปล่านะคือท่านก็มีความเป็นกังวลเพราะว่าในเมื่อมันมีลัทธิโน้นลัทธินี้ผู้วิเศษนั้นผู้วิเศษนี้แล้วชาวพุทธสมัยนี้เนี่ยใช่ไหมพี่กาย
อืม อืม
คือเอาอะไรที่มันง่ายๆ
อ่า
นะอะไรที่ว่าวิเศษนะอะไรที่ว่าขอแล้วได้ได้ผลอะไรที่ทำแล้วไวก็จะไปในทางนั้นนะแต่เรื่องที่จะไม่เข้าวัดนะท่านก็เลยแบบ
ก็เข้าหาทันที อืม
เครียดท่านก็มีความเป็นห่วงในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นผู้ต้องเผยแพร่นะและท่านสอนหนังสือเนี่ย
ห่วงอืม อืม โอ้โห
ท่านก็ไม่รู้จะสอนยังไงเลย
อืม
ท่านบอกท่านปวดหัวเลยนะครับเพราะว่าท่านเองเนี่ยก็ต้องสอนลูกศิษย์นะในเรื่องปตรีปโทในเรื่องบาลีพุทธโฆษพระไตรปิฎกต่างๆซึ่งคนที่เขาร่ำเรียนมานะจนปโทปเอกเนี่ยมันก็หงุดหงิดอะ
อืม อ่า
เรียนมาไม่ใช่แบบนี้นี่หว่า
จริงๆอ่ะเราคุยกับพระท่านหลายๆแบบว่าคนในพระพุทธศาสนาหรือว่า
อืม
ในสำนักพุทธเองเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าจริงๆอ่ะคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าทำไมพระเนี่ยไม่ค่อยออกจากสื่อออกสื่อเท่าไหร่คือจริงๆแล้วเนี่ย พระท่านเนี่ยแกอยากออกสื่อแล้วออกมาพูดนะแต่ช่องทางหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ได้สะดวกสบายนะ
ใช่
เออแกก็เลยไม่ได้มีการออกมาพูดใช่ไหมน้องอาร์ม
ทีนี้เนี่ยลองไปฟังเสียงนะครับเสียงของท่านพระรชตะซึ่งท่านเนี่ยสอนเกี่ยวกับการวิปัสสนานะครับเป็นคนที่ได้เรียกว่าเก่ง
อืม อืม
นะครับลองไปฟังครับ
ก็ขอเจริญพร สาธุชนคนที่ใฝ่ธรรม จะให้คำที่เราท่านทั้งหลายไปเช็คไม่ยาก อนาคามีที่บอกว่า อาคามีไปผู้ มาเกิดนี่อะเนี่ยแปลว่าไม่อยู่แล้ว ฉะนั้นมันมีภาษาบาลีตัวหนึ่งที่บอกว่า นัตถิชาตุคัพพเสยยังคือบุคคลเหล่านี้จะไม่กลับมาเกิดในครรภ์อีกแล้วจะเกิดได้ก็ไปเป็นพรหมอย่างเดียว ฉะนั้นก็ นี่คือหลักของพระไตรปิฎกที่ ควรจะเข้าใจ อีกประเด็นหนึ่งเวลาเช็คเนี่ย เราต้องยอมรับว่ามันหลากหลายตอนนี้ทุกแทบทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะ ที่ประกาศตัวสำนักต่างๆนี่จะมีผู้ที่แหลมออกมาว่าเป็นพระอนาคามีนู่นนี่นั่น วิธีเช็คเช็คไม่ยากพระอนาคามีเนี่ยท่านจะไม่ไม่โกรธแล้วละ เมื่อไหร่ที่เราเช็คแล้วว่าท่านยังมีความโกรธอยู่เนี่ยไม่ใช่ ยกตัวอย่างเหมือนพระ พระโสดาบันเนี่ย มันจะมีสามอย่าง วิจิกิจฉาศีลปตปามาส กาสกยทิฏฐินี่ตัวนี้ก็ถือว่าละสังโยชน์พวกนี้ได้ ส่วนพระสกทาคามีเนี่ย ท่านจะลดละเพียงเบาบางเท่านั้นเอง ส่วนของพระอนาคามีความโกรธไม่มีแล้ว ส่วนที่เหลือสังโยชน์ทั้งหมดที่เหลือห้าห้าประการเนี่ย มีรูปราคะอรูปราคะต่างๆเป็นต้นเนี่ยสุดท้ายก็อุทธัจจะเนี่ย มีพระอรหันต์เท่านั้น รวมทั้งหมดสิบโยชน์สังโยชน์สิบประการนี่จะอยู่ตรงนี้ ถ้าตราบใดที่ยังเช็คแล้วแย่แล้วยังโกรธอยู่ของปลอมนะฝากสาธุชนคนดีทุกท่านเด้อฝากไว้สาธุนี่หลักของพระวิธรรมนะสาธุ
นี่นะครับก็เป็นข้อมูลชัดๆนะครับจากคนที่มีความรู้มีภูมินะมีภูมิของจริง
อืม อืม อา อา
ผมบอกเลยนะคือมีภูมินะท่านเป็นพระนักสอนนะครับ
เป็นเกียรติอย่างเราอย่างสูงเลยนะ
เป็นเกียรตินะครับที่ได้รับโอกาสนะครับได้มีโอกาสพูดคุยในเรื่องของความรู้ว่าเอออนาคามีวิปัสสนากรรมฐานต่างๆและได้มีการพูดคุยกันนอกรอบในหลายประเด็นนะพี่กายทีนี้ผมขอเสริมนิดนึง
อืม อา
ถ้าเราสังเกตดูนะครับทุกการแถลงข่าวของทนายอนันต์ชัยใช่ไหมพี่กาย
อืม
จะมีการยกมติของมหาเถรสมาคมขึ้นมานะครับ
อืม
มหาเถรสมาคมคืออะไร
อืม
คือที่ประชุมของสงฆ์นะครับซึ่งมีสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยครับ
อา เป็นประธานนะ
เป็นประธานแล้วก็มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่ต่างๆสมเด็จพระราชนะพระพรหมต่างๆอยู่ในที่ประชุม
อา
ซึ่งเขามีมติลงมาครับ ให้ดำเนินการกับกลุ่มเชื่อมจิตตามกฎหมายโดยให้ดาบกับทางสำนักพุทธมา
อืม
ซึ่งลงไปแล้วนะครับมีการลงดาบไปแล้วนะครับใช่ทีนี้เนี่ยผมตั้งคำถามว่าการที่กลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยไม่น้อมรับ
สี่สองสี่นะ อืม
หมายความว่าคุณต่อต้านศาสนาไหมนะครับมติมหาเถรสมาคมออกมาแล้วนะครับเป็นเอกสารชัดเจนไม่มีใครไปปลอมได้
อืม อือ
นะครับว่าให้ดำเนินการแต่เนี่ยมันหมายความว่ายังไง
อืม
นะก็คือยังมีการดื้อดึง
อา
ไม่จบนะอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับมติของมหาเถรสมาคมแล้วก็ย้ำว่ามันจะเป็นกำแพงเหล็กนะครับเป็นคนเป็นเสาค้ำจุนศาสนาให้อยู่ต่อไปนะพี่กายอืม
อืม ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
อืมประมาณนี้
ก็เดี๋ยวตามกันต่อคุณผู้ชมก็อยากให้ติดตามก็ยังมีพระมหาวัฒนาเนี่ยท่านเนี่ยได้มีการโอ้โหพูดกับเราหลากหลายประเด็นเดี๋ยวยาวๆเลยอาทิตย์นี้น่าจะ
อืม ยาวพูดกับเราไปหลายประเด็นมากเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปให้ดูให้ดูนะ
คือคุยกันเป็นชั่วโมงอ่ะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่าคุยกันเป็นชั่วโมงแล้วคุณผู้ชมหากติดตามสืบเสาะเจาะข่าวเนี่ยจะได้ความรู้แบบของจริงอ่ะ
อ่า อืม
กันแบบยาวๆเลยเดี๋ยวรอติดตามกันดูฮะ